God eftermiddag ค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปทำขนมกับมาลูแล้วก็มาหยาค่ะ สองคนนี้เป็นหลานใบนะคะ มาลูเนี่ยอยู่ป .8 ส่วนมาหยาเนี่ยอยู่ป .7 ค่ะ และขนมที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือมัฟฟินช็อกโกแลตค่ะ เอาจริงๆใบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่ผสมแป้งผสมช็อกโกแลตแล้วก็ vispar แล้วก็เอาใส่ถาดแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลานๆเนี่ยที่จัดการกันหมดเลย แต่เด็กที่นี่เก่งนะทุกคนทำขนมเป็นแทบทุกคนเลยอะเพราะว่าที่โรงเรียนอะตั้งแต่ป .7 อะเขาก็จะเริ่มสอนแล้วค่ะป .6 ป .7 อะตัดภาพมาที่อีใบทอดไข่ยังไม่อะ
Ska se.
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
Måste jag?
Ja, du kan det där. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ja, jag duktig. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว vad duktig. ใส่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก มีให้สอนภาษาไทยด้วยนะ ไปทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะไปใส่อึ้งค่ะ หรือว่าเตาอบนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรอประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ตอนนี้มารูก็เช็คดูว่ามันเสร็จหรือยัง ระหว่างรอก็มีคนอยากเข้ากล้อง เฮ้ยอีวาร์ทาดา แล้วมันก็เสร็จทุกคน แต่ว่ามันอาจจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก คือตอนน้องๆเทช็อกโกแลตใส่ที่ถาดมันอะน้องเทเยอะไปหน่อยทุกคนแล้วคือเหมือนพอมันไปอึ้งเนี่ย มันก็เลยแบบจะหกแบบนั้นอะ <laughs> แต่อร่อยนะ เหมือนมัฟฟินที่กินแถวคาเฟ่เลยอะที่ไทยอะนี่แล้วมารูก็ให้อันที่สวยที่สุดกับใบค่ะอ๋อ det var jättesnällt. Tack så mycket. ส่วนมารูกับมาหยาเนี่ยก็จะกินอันที่มีกล้วยอยู่แต่ใบไม่ชอบกล้วยอะเอาเป็นว่าอร่อยมากค่ะ10 10ไปเลย